คลิปนี้เรามาดูผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง คือผักปังหรือผักปลังนะครับ ตัวนี้เป็นผักที่เกิดขึ้นง่ายขยายพันธุ์ได้ด้วยเมล็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บยอดอ่อน ยอดอ่อนนะครับ ไปทำอะไรครับ ไปต้มจิ้มน้ำพริก หรือไปทำแกง ป่า หรือไปทำ ผัดกับ แหนมก็ได้นะครับ นี่เป็นพืช อายุสั้นประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็จะ ลักษณะใบเป็นใบ ขนาดใหญ่นะครับ รูปใบโพนะครับ ตัวนี้ก็จะใบเนี่ยก็จะมีความ ลื่นจากเมือกของมันนะครับ หรือหรือแม้กระทั่งยอดมันนะครับ ก็เป็นผักเพื่อสุขภาพนะครับ แมลงไม่กินแน่นอนตัวนี้ไม่มีศัตรูพืชตามธรรมชาติ ก็จะเป็นผักที่ปลอดภัยนะครับ หลายๆคน ตอนเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะรู้ว่าผักปังเนี่ยจะเอามาเล่นกัน เมล็ดมันจะมีสี แดงนะครับ เอามา ทำเป็นสีย้อมนุ่นย้อมนี้แล้วก็บางทีก็เอามาทาหน้าอะไรเนี้ยก็คือผักปัง ผักปังมีสองชิ้นนะครับ ผักปัง ลำต้นสีเขียวกับลำต้นสีแดง แต่บ้านเรา จะเจอ ผักปังชนิดนี้ลำต้นสีเขียวมากกว่าสีแดงนะครับ มูลลักษณะการเติบโตของมันนะครับ นี่ครับ พอเติบโตมันก็จะมีแทงยอดออกไป จะแทงยอดเนี่ยเริ่มแทงยอดแล้วครับ ก็จะเลื้อย เลื้อยไปตามต้นไม้ นะครับ ก็จะทำให้ มัน แตกกระจายนะครับ ไปหลายที่ ซึ่งผักปลังเนี่ยก็จะงอกช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับ ไปเก็บเมล็ด ที่มันแก่แล้วก็คือ อ มีสีแดงนั่นแหละครับ แล้วก็มาฝัง แล้วก็รดน้ำหน่อยมันก็ขึ้นแล้วครับ ก็จบคลิปผักปังเพียงแค่นี้